สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะ ก็วันนี้วันหยุดของไอนะคะ มาเจอกับไออีกแล้วนะคะ ไอกลับมาแล้วนะคะ ทุกคน วันนี้ไอไปในเมืองค่ะ ทุกคน ไปตัดผมมา นี่ <laughs> สวยไหมพี่ขุนสวยไหม
สวยมาก
ไปตัดผมมาแบบไม่บอกใครเลยนะ ตัดผมเสร็จก็ถ่ายรูปมาให้พี่ขุนดู พี่ขุนบอกโอ้ แล้วก็นี่แหละค่ะก็ไปซื้ออาหาร เอเชียนะคะ ที่ร้านเอเชียไปซื้ออาหารจากบ้านเรานะคะ แต่ว่าไม่ได้หมูไม่ได้เนื้ออะไรมานะทุกคนได้แต่ผักแล้วก็อะไรต่างๆ นานา เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูค่ะ เพราะว่าไอไม่ได้ทำรีวิวคลิปก็นานแล้วเนาะก็เดี๋ยวไอจะนั่งทำรีวิวที่ครัวนี่แหละค่ะทุกคนเดี๋ยวพี่ขุนเขาก็จะดื่มสมูทตี้ของเขาแล้วพี่ขุนเขาก็จะไปรวมกลุ่มคนชี่กงในเมืองนะคะ เดี๋ยวตามไปดูของกันเลยค่ะว่าไอได้อะไรมา ทุกคนจ๋าก่อนที่เราจะไปดูของนะคะ ที่ไอซื้อมานะคะ วันนี้ของกินเนาะจากเอเชีย ไอก็อยากจะเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ เมื่อวานนะคะ วันจันทร์เนาะไอหยุดงานนะคะเพราะว่าไอทำงานเสาร์อาทิตย์ยาวมานะคะ ตั้งแต่พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ไอทำงาน 4 วันติด แล้วก็ไอหยุดจันทร์อังคาร วันจันทร์ก็ พากันลงไปหาคุณปู่คุณย่า เพราะว่าคุณย่าต้องการความช่วยเหลือในเรื่องของ ธนาคารนะคะ ก็ต้องให้ลูกชายของเขาเนี่ยให้พี่ขุนเนี่ยนะคะ ลงไปเจอกับเจ้าหน้าที่ธนาคารพร้อมกันกับคุณย่านะคะ ก็คือกับคุณแม่นั่นแหละ ก็เลยนั่นแหละค่ะกว่าจะเสร็จก็ กลับมาบ้านก็ประมาณ 4-5 โมงเย็นประมาณนี้แหละทุกคนเกือบก่อน5 โมงเย็นนะคะ พี่ขุนก็มีงานที่ต้องทำเนาะแต่ว่าอยากจะบอกทุกคนว่าเข้าไปดูใน การทำนายทายทักนะคะ การดูดวงนะคะของหมอดูต่างๆนะคะเขาบอกว่าปีนี้มันจะมีเรื่องอุบัติเหตุนะคะ เรื่องเกี่ยวกับไฟไหม้นะคะ อุบัติเหตุแล้วก็ไฟไหม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆตั้งแต่ช่วง สิ้นปีนะคะ เป็นต้นมาจนถึงเนี่ยวันนี้วันที่ 24 เนาะที่ไอทำคลิป ก็มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นต่างๆ นานามากมาย อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่ประเทศไทย อุบัติเหตุเครื่องบินตกที่ประเทศเนปาลนะคะ แล้วก็เมื่อวานสดๆเลยนะคะ พวกไอขับรถลงไปจะไปหาคุณปู่คุณย่านะคะ ก็เกิดอุบัติเหตุที่ ถนนเส้นทางที่เราจะไปนะคะ เราก็ต้องหยุดรถนะคะ ยาวไปหยุดอยู่ตรงนั้น1 ชั่วโมงค่ะทุกคนก็แบบตอนหยุดรถก็คือไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ทุกคนก็เปิดไฟกระพริบไฟกระพริบไฟกระพริบพอเราค่อยๆช้าลงไปช้าลงไป จนไปถึง ใกล้ๆกับจุดเกิดเหตุนะคะ ซึ่งเขาก็กันถนนไว้แล้วนะคะ เราก็เห็นควันสีดำพวยพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า ไอ้ก็ได้ถ่ายคลิปไปลงที่ YouTube ด้วยไปลงที่ Facebook ด้วยนะ แล้วไอ้ก็มองเห็นเปลวไฟอะค่ะทุกคนจากที่ไอ้กับพี่ขุนเนี่ยอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ 100 เมตรอะนะคะ เห็นไฟพวยพุ่งขึ้นไปแสดงว่าเปลวไฟมันสูงมาก ซึ่งณตอนนั้นเราไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่รู้ว่ามันต้องเป็นอุบัติเหตุ รถยนต์นี่แหละ แต่เราก็ไม่รู้ว่ายังไงนะคะ พอเราหยุดรถได้ประมาณ 5 นาทีก็มีแบบ สัญญาณนะคะ ทุกคน เป็นไซเรนมานะคะ จากฝั่งตรงข้ามนะคะ ซึ่งเขามาจากเมืองของคุณย่านั่นแหละนะคะ ทุกคน แต่จุดที่เกิดเหตุเนี่ยมันจะเป็นประมาณอีกประมาณ 20 กิโลเมตร ประมาณ 25 กิโลเมตรก่อนจะถึงบ้านคุณย่านะคะ ทุกคน แล้วพวกไอ้ก็พยายาม search หาข่าวนะคะ ข่าวท้องถิ่นที่เขารายงานแบบด่วนอ่ะ เขาบอกว่ามีการส่งสัญญาณไปนะคะ ว่าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยตอนประมาณ 11:45 นาทีแต่ตอนที่พวกไอไปถึงตรงนั้นน่ะที่ไอเริ่มถ่ายคลิปอ่ะ 11:57 นาทีนะคะ ก็แสดงว่าเหตุมันเกิดไปก่อนหน้านั้นแล้ว แล้วตอนพวกไอหยุดรถนะคะ ผ่านไปประมาณ 5 นาทีนะคะ รถดับเพลิงก็มานะคะแวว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 มารถพยาบาลมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทุกคนรู้ไหมว่า ถนนในสวีเดนอ่ะมันไม่สามารถยูเทิร์นได้นะคะ มันจะต้องไปจุดที่เป็นจุดยูเทิร์นจริงๆ มันแบบมันจะไม่มีที่ให้ยูเทิร์นระหว่างกลางเหมือนประเทศไทยไงทุกคน เออ นั่นแหละ มันก็ต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะ ทุกคน เพราะว่ามันเป็นถนนมอเตอร์เวย์นะคะ หลังจากนั้นผ่านไป1 ชั่วโมงเขาก็เจ้าหน้าที่เขาก็ปล่อยให้รถวิ่งได้นะคะ พอขับรถผ่านไปตื้อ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 ไอ้ก็ จับโทรศัพท์อยู่นะคะ ก็ถ่ายคลิปไป รถคันนั้นนะคะ ทุกคนที่เกิดอุบัติเหตุน่ะ ไหม้ทั้งคันเลย มันจะเป็นรถคล้ายๆรถบรรทุกเล็กนะคะ รถบรรทุกเล็กไหม้ทั้งคันเลยนะคะ แล้วก็คู่กรณีเป็นรถส่วนบุคคลวอลโว่นะคะไหม้ช่วงท้ายนะคะ คนที่ขับรถบรรทุกอะ รอดชีวิตไหมนะคะ เพราะว่าไฟมันลุกมันไหม้หมดเลยอะทุกคนนั่นแหละ แบบเหลือแต่ซากรถนะคะ เราก็เพียงแต่ภาวนาว่าให้เขาแบบรอดชีวิตอะทุกคน แต่คนที่ขับวอลโว่น่าจะรอด เพราะว่ามันไหม้ช่วงท้ายไงนะคะ นั่นแหละ ก็ผ่านไปนะคะ รีบรับคุณย่าคุณปู่แล้วก็ไปธนาคาร ไปถึงธนาคารก็นั่งรออีก นั่งรอแล้วก็ พวกไอเองก็ไออะไม่ได้กินข้าวเลยตั้งแต่เช้าอะทุกคน พี่ขุนยังได้กินข้าวเช้าแต่ไอเนี่ยไม่ได้กินทั้งข้าวเช้าข้าวเที่ยง กว่าไอจะได้กินข้าววันนั้นอะบ่าย 3ไอน่ะเกือบเป็นลมนะคะ แล้วตอนเย็นเราก็กลับมานะคะ พอประมาณ ช่วงประมาณ6 โมงเช้ามีคน6 โมงเช้าของวันนี้นะคะ ก็มีคนโทรมานะคะโทรเป็นนางพยาบาลโทรจากโรงพยาบาลนะคะ แจ้งข่าวเรื่องคุณย่าทุกคน เมื่อคืนคุณย่าเข้าโรงพยาบาล เออ นั่นแหละ ทีนี้พยาบาลเขาก็ติดต่อลูกชายคนโตไม่ได้ เพราะว่าเหมือนแกยังไม่ตื่นนะเนาะ6 โมงเช้าอะไรเงี้ยเขาก็เลยลองเขาคงจะมีเบอร์ติดต่อของลูกชายของคุณย่าเนี่ยนะคะ3 คนพอดีเขาก็เจอเบอร์โทรของพี่ขุนเขาก็เลยโทรมา ก็โชคดีพี่ขุนตื่นแต่เช้าก็นั่นแหละค่ะเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าคุณย่า admit เข้าโรงพยาบาลเมื่อคืนนี้นะ แล้วก็ตอนนี้เขาโอเคแล้ว ก็เขาอยากกลับบ้านนะคะ แต่ว่าพยาบาลอ่ะเขาโทรตามลูกชายคนใหญ่คนโตอ่ะไม่ได้นะคะ ติดต่อไม่ได้เขาก็เลยโทรมาหาพี่ขุน พี่ขุนก็บอกว่าเออฉันได้อยู่อีกเมืองนึงอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะพยายามติดต่อพี่ชายให้นะ แต่ว่ายังไงพยายามแบบ คุยกับคุณแม่นะคะ ให้เขาอยู่โรงพยาบาลก่อนจนกว่าจะติดต่อลูกชายคนโตได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน หลังจากนั้นพี่ขุนก็โทรหาพี่ชายเขานะคะ ก็เลยได้คุยกันว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นเมื่อคืนนะคะ คืนวันจันทร์ก็คือคุณย่าอยู่ดีแบบปวดขาข้างขวานะคะ ปวดมากๆ ปวดแบบเกร็งนะคะทุกคน 30 นาทีก็ไม่หายนะคะเขาก็เลยโทรไปแจ้งคล้ายๆเป็นอุบัติเหตุฉุกเฉินนะคะ แต่ว่าทางพยาบาลที่อยู่ในส่วนของฉุกเฉินนะคะรถพยาบาลเขาก็เหมือนประมาณว่าประเมินสถานการณ์แล้วว่าอาการนี้ไม่ฉุกเฉินเขาก็เลยบอกว่าก็เลยได้คุยกับลูกชายคนโตนะคะ บอกว่าเดี๋ยวให้ดูอาการก่อนนะ ถ้าเกิดว่ายังไม่หายเนี่ยเดี๋ยว เขาจะมารับ รถพยาบาลจะมารับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ผ่านไปเป็นชั่วโมงมั้ง ก็อาการปวดก็ยังอยู่นะคะ มันปวดแบบเกร็งนะคะ ทุกคน แล้วคราวนี้รถพยาบาลก็มารับคุณย่าประมาณเที่ยงคืนนะคะ คุณย่าก็ admit เข้าโรงพยาบาล แล้วก็รู้สึกว่าคุณย่าจะได้รับมอร์ฟีนนะคะ เพราะว่าที่รู้ว่าคุณย่าได้รับมอร์ฟีนเนี่ยเพราะว่าพี่ขุนโทรหาคุณย่าวันนี้ตอนประมาณบ่าย 4 โมงนะคะ หลังจากที่ไอกลับมาจากในเมืองแล้วก็เลยบอกโทรหาแม่หรือยังนะคะ เพราะว่าพี่ขุนพยายามโทรติดต่อแม่แต่เช้า แต่คือแม่ไม่เปิดโทรศัพท์ เราก็เลยเข้าใจว่าแม่น่าจะพักผ่อนอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โทรคุยกับพี่ชายแล้วว่าเออตอนนี้สถานการณ์น่าหายห่วงนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ชายเขาก็ดูแลอยู่นะคะ เป็นธุระอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละ ก็เลยได้คุยกับแม่เนี่ยแหละค่ะตอน4 โมงเย็นของวันอังคารนี้แม่ก็เสียงก็ดีขึ้นนะแม่บอกว่าโหไอออกมาจากโรงพยาบาลนี่หลับเป็นตายเลยเพราะเมื่อคืนอยู่โรงพยาบาลไม่หลับเลยทั้งที่ได้มอร์ฟีนนะแต่ไม่หลับ แม่บอกว่าน่าจะเป็นมอร์ฟีนแบบอ่อนๆนะคะ เพราะว่าแม่ปวดมากนะคะ ปวดขาแล้วก็หลังจากปวดขาเสร็จก็ปวดท้องนะคะแล้วแม่ก็เลยบอกพี่ขุนว่าเนี่ยแม่จะไม่กินไข่แล้วเพราะรู้สึกว่าน่าจะเป็นที่ไข่กินไข่แล้วมันทำให้มีอาการปวดท้องแล้วแม่เขาจะ มีปัญหาเรื่องลำไส้ด้วยทุกคน เพราะว่าแม่เขาจะมียาอยู่ตัวหนึ่งเป็นยาน้ำนะคะ ที่เขาจะต้อง จิบหนึ่งแก้วเล็กๆ อย่างเงี้ยค่ะ3เวลาต่อวันนะคะ ไอจะถามแม่เพราะแม่จะเอาขวดยาขวดนั้นนะวางไว้ที่ครัวแบบเนี้ยนะคะ วางไว้อย่างเงี้ยนะคะ แล้วไอจะถามแม่อันนี้ยาอะไร เวลาแม่กินยานะไอจะถามว่าอันนี้ยาอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็จะบอกว่าเขาก็พูดภาษาบ้านเขาเนาะภาษาสวีดิชนะที่บอกว่ามันช่วยระบายอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วก็ตอน ตอนเช้าๆคุณย่าเขาก็จะกินพวกกีวีอะไรอย่างเงี้ยกินกล้วยหอมนะคะ ส่วนก่อนนอนคุณย่าเขาจะกินอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะทุกคน ใส่น้ำผสมน้ำนะคะ ให้มันเป็นวุ้นๆแล้วก็ดื่มนะคะ เพื่อที่จะทำให้แบบมันเป็นไฟเบอร์ แล้วก็ช่วยในการขับถ่ายได้ง่ายๆอะไรเงี้ยค่ะ นั่นแหละทุกคนเหตุการณ์มันก็ประมาณนี้เพราะฉะนั้นช่วงนี้มันก็จะเป็นอะไรที่แบบ มันก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นสำหรับพวกไอกับพี่ขุนนะคะ มันก็ตื่นเต้นแล้วก็เป็นกังวลด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่ในความกังวลใจนะคะ ตั้งแต่เช้ามาจนกระทั่งติดต่อแม่ได้เราก็รู้สึกผ่อนคลายนะคะนั่นแหละก็ได้คุยกับแม่แม่ก็ถามว่าไอเป็นยังไงไอก็บอกแม่ว่าไอไปตัดผมมาแม่ตัดสั้นเลยแม่ก็บอกโอ้ยสวยแน่นอน <laughs> แม่ย่าบอกนะคะโอเคนี่ก็เล่าเรื่องจบไปแล้ว10 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูว่า ไอได้อะไรมาเนาะ ช่วงนี้มันเป็นเทศกาลตรุษจีนนะคะ จริงๆไอตั้งใจที่จะทำขนมเข่งนะคะ ทุกคน แต่เผอิญไอก็อยากจะทำขนมเข่งใส่เข่งจริงๆ แต่ปรากฏว่าวันนี้ไปที่ร้านไส้งอนบ๊ายบายค่ะพี่ ขุนบ๊ายบายค่ะขับรถดีๆนะ
Hej då!
Kör försiktigt
Ja,
Vi ses
det gör vi.
มาดูต่อค่ะก็คราวนี้ไอไปร้านไส้งอนเนาะไอ ปกติมันจะมีกระทงอะขาย แต่ว่าไอคงจะไปช้าทุกคนมันไม่มีมันหมดปกติมันจะมีนะ ก็ไม่เป็นไรก็เลยคิดว่าวันนี้ไอจะซื้อวัตถุดิบเนี่ยนะคะ มาทำขนมเข่ง แต่ไอจะใส่ถาดเหมือนเดิมที่ไอเคยทำนะคะ ก็สิ่งที่ได้มานะคะ ไอก็จะมีน้ำมะพร้าวนะคะ น้ำมะพร้าว500 มิลลิลิตรค่ะ แล้วก็มีน้ำตาลนะคะ ตัวนี้เป็นน้ำตาลปึกนะคะ จริงๆไออยากได้น้ำตาลมะพร้าวแต่มันไม่มีนะคะ ตัวนี้เป็นน้ำตาลปึก 100%แต่มันจะเป็นก้อนๆ เดี๋ยวไอจะไปละลายนะคะ ทุกคน มันมีน้ำตาลของมิตรผล มันเป็นน้ำตาล เดี๋ยวนะคะ น้ำตาลมิตรผลเขาจะเอาน้ำตาลอ้อยผสมกับน้ำตาลมะพร้าว แต่ไออ่านดูแล้วเนี่ย มีน้ำตาลจากอ้อยเนี่ย 78% น้ำตาลจากน้ำตาลพร้าวอีก ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นี่แหละ แล้วก็มีไซรัปมีอะไร คือส่วนผสมมันเยอะอะทุกคน ไอก็เลยว่ามันไม่ค่อย pure ไอก็เลยไม่เอานะคะ ก็เลยเอาตัวนี้นะคะ แล้วก็ ตัวนี้เป็นแป้งข้าวเหนียวค่ะ 400 กรัม จริงๆไอมีอยู่แล้วถุงหนึ่งไอก็ซื้อมาอีกนะคะ เพราะว่าไอเป็นคนชอบสะสมพวกแป้ง เพราะว่าเป็นคนชอบทำขนมอยู่ดีๆก็นึกอยากนะคะ วันก่อนไอทำขนมบ้าบิ่นนะคะ ทำไปกินที่ทำงานแล้วก็เอาไปฝากคุณย่าด้วย แต่คุณย่าคงยังไม่ทันได้กินหรอก เพราะว่าเมื่อวานพากันไปกินกาแฟที่ร้านไง ตัวนี้เป็นน้ำตาล ไม่ใช่น้ำตาลสิ เป็นมะพร้าวนะคะ เป็น young coconut meat เป็นเนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะ ตัวนี้ดูแล้วว่าอ่อนจริงๆนะคะ เนี่ยค่ะดู แพ็คนี้นะคะค่อนข้างที่จะเยอะเลย 1 กิโล ค่อนข้างที่จะ แพงอยู่นะคะ 1 กิโลนะคะ มะพร้าวนะคะ เนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะ 1 กิโล ราคา 85.90 ก็คือตีไปซะว่า 86 โครนนะคะ 1 กิโล โดยปกติมะพร้าวที่มันเป็นเส้นๆนะคะ เป็นมะพร้าวทึนทึกที่ผู้ไอซื้อประจำเนี่ยเขาจะทำประมาณแพ็คเล็กๆอะค่ะทุกคน แต่วันนี้มีแต่แบบนี้ แล้วก็ไอเห็นมันเป็นมะพร้าวน้ำหอมทุกคน มันมีเนื้อมะพร้าวน้ำหอมด้วย เขาทำเป็นแพ็คละกิโล แต่ว่าเนื้อมะพร้าวน้ำหอมเนี่ย มันจะนิ่มเกินไปแล้วแบบเวลาเราเอามาผสมกับ ผสมในขนมเข่งอะมันจะทำให้เละไปอีกไงไอ้ก็เลยเอามะพร้าวแบบนี้นะคะ ซึ่ง มีความอ่อนแต่ก็คือไม่เละแบบเนื้อมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ส่วนไอ้ตัวเนื้อมะพร้าวน้ำหอมที่ไอเจอวันนี้มันน่าจะเอาไปทำพวก ขนมที่มัน เป็น ข้าวเหนียวเปียกข้าวเหนียวดำพวกนั้นถ้าเอามะพร้าวตัวนั้นใส่ลงไปนี่มันจะ perfect มากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อค่ะ อันนี้เป็นชะอมทุกคนไอขอถุงที่ร้านเพิ่มนะคะว่ามันเหม็นไงไอก็วันนี้ไอเดินทางทั้งไปทั้งกลับเนี่ยไปคนเดียวนะคะ เป็นโดดเดี่ยวผู้น่ารักในเมืองนะคะ ก็เลยแบบขึ้นรถไฟก็กลัวว่า กลิ่นของชะอมมันจะหึงออกมาไงทุกคน <laughs> กลิ่นมันหึงจริงๆนะไอบอกเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมัดดีๆนะคะทุกคน ถึงเราจะภูมิใจในอาหารบ้านเราแต่ว่าเราก็ต้องเกรงใจคนอื่นด้วยเวลานั่งรถสาธารณะเนี่ยกลิ่นมันแรงมาก <laughs> ตัวนี้เป็นรากผักชีจ้า แปลกนะเดี๋ยวนี้มีรากผักชีมาขายด้วย ปกติจะมีแต่ ผักชีแบบนี้นะคะ ผักชีมาทั้งรากนะคะ แต่ณปัจจุบันรากผักชีก็ตัดมาขาย แต่ว่ามันคุ้มมากเลยเพราะว่ามันได้มาแบบครึ่งต้นเลยอะทุกคนดูดิ เนี่ยคุ้มมากนะคะ ไอไม่รู้ว่ารากผักชีเขาขายเท่าไหร่นะ100โอ้โหทุกคน มันไม่ได้ถูกเด้อรากผักชีนะ1ขีด35โครน แต่ว่าผักชีทั้งต้นเนี่ย80กรัมนะคะไม่ถึง1ขีดนะคะ28โครนค่ะสรุปไม่ว่าจะเป็นรากหรือมาทั้งต้นก็ราคาใกล้เคียงกันแหละถ้าเทียบแล้วนะคะ หายากแล้วก็ตัวนี้ เป็นใบชะพูค่ะ ไอเป็นคนชอบกิน แกงอ่อมใบชะพู แต่ว่าไอ้ว่าใบชะพูมันแกงอ่อมเนื้อเนี่ยจะเหมาะมากเลย ส่วนตัวนี้เป็นถั่วงอกไอ้ว่าจะเอาไว้ทำ อาหารเกาหลี <laughs> แต่จะได้ทำหรือเปล่าเดี๋ยวจะกินกับขนมจีนนะคะไอ้ทำน้ำยาขนมจีนป่านะคะตีนไก่ แล้วก็ตัวนี้เป็น ผักชีลาวจ้ะอันนี้ก็ของบ้านเรานะ ของบ้านเราต้นใหญ่ยาวเลย แล้วตัวนี้เป็นพริกขี้หนูสวนค่ะ หนักเท่าไหร่ทุกคน100กรัมค่ะก็คือ1ขีดนะคะ พริกกะเหรี่ยงเห็นไหม ไอไม่ได้รีวิวนานแล้วก็จะลืม แล้วก็ตัวนี้เป็นมะกอกค่ะเช่นเดิมนะคะมะกอก ทุกคน ฟังสิ มันแข็งแค่ไหนมะกอกอะ น่าสงสารเนาะคนไทยในต่างแดนได้กินมะกอกที่แบบเขกหัวหัวยังจะแตกอะ มะละกอนะคะ ได้มะละกอมาลูกหนึ่งกำลังพอเหมาะเลยนะคะ มะละกอถ้าเป็นเปลือกสีเขียวเข้มแบบนี้นะคะ เขาจะกรอบนะคะ เนื้อเขาจะกรอบ ต้องเชื่อไอเพราะไอเป็นลูกแม่ค้าส้มตำ แล้วก็ตัวนี้เป็น หน่อไม้ในน้ำย่านางค่ะ ไอไปดูน้องพลนะคะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ด <laughs> ไอก็โอ๊ย ไปดูแต่ YouTube 2วันที่หยุดเนาะเมื่อวานกลับมาตอนกลางคืนก็ ดูคลิปคนเกาหลีกินไอ กินไส้วัวไส้วัวที่เขาเอาไปย่างแล้วแบบย่างแล้วเอาไปทอดทอดให้มันกรอบเลยทุกคนนะคะ จี่ในกระทะแล้วน้ำมันมันก็จะออกมานะคะ แล้วก็เอาไปจิ้มน้ำจิ้มนะคะ เวลากัดเสียงมันก็จะกรอบๆอะทุกคนคือแบบอยากกินมากแล้ววันนี้ก็เลยแบบความตั้งใจที่จะเข้าในเมืองก็คือจะไปหาตัวนั้นด้วยแต่มันไม่มีมันมีแต่แบบ ไส้หมูธรรมดาแล้วก็เครื่องในวัวธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนมันอันเนี้ยมันจะต้องแบบ เราจะต้อง request ให้แม่ค้าในสวีเดนเนี่ยเขานำเข้ามาจากเกาหลีนะคะ ที่เป็นลำเป็นไส้วัวทุกคน ทุกคนลองไปดูนะที่คนเกาหลีเขากินอะปลาร้าบองนะคะ แต่ไอเอาปลาร้าบองที่มันใส่ ปลาร้าบองแมงดาค่ะ ทุกคนนี่ ปลาร้าบองแมงดานะคะ ของอินเตอร์หรือปะอินเตอร์สารคามปะ แซบอินเตอร์มหาสารคามนะคะ ก็ ไปซื้อที่ร้านคนเวียดนาม แต่จะมีคนไทยคนหนึ่งนะคะเขาทำงานอยู่ที่นั่นนะคะเขาก็บอกอร่อยอร่อยจริงๆไอเคยกินนะ เพราะว่ายี่ห้อนี้น้องต้อยก็ชอบนะคะ ก็ ไอก็เลยซื้อมาชิมนะคะ ปกติแล้วเนี่ย อาจจะเป็นคนที่อยากจะกินแต่บางที กินอ่ะ กินไม่หมด แล้วบางทีเปิดแล้วกินไม่หมดอย่างเงี้ยทุกคนบางทีแบบปล่อยไว้เป็นเดือน2เดือนแล้วมันขึ้นราไง นะคะต้องระมัดระวังว่าถ้าเปิดกิน สมมุติว่า ถ้าเรากะว่าเราจะเก็บไว้กินนานๆอย่างเงี้ยไอคิดว่าไปแช่ช่อง freeze ไว้ดีกว่านะคะ หมายถึงว่าอาจจะแบ่งใส่ถุงนะคะ แบ่งใส่ถุงเป็นครั้งเป็นครั้งไป หรือว่าอาจจะใส่กล่องอาหารที่มัน freeze ได้เป็นกล่องเล็กๆอย่างเงี้ยทุกคนแบ่งเป็นกล่องเป็นกล่องนะคะ เพราะไม่งั้นน่ะ ถ้าสมมติว่าไอเปิดทั้งกระปุกอย่างเงี้ยทุกคน แล้วเรากินไม่หมดแล้วก็เปิดแล้วก็ไปแช่ไว้แล้วก็ลืมกินบางทีไม่มีเวลากินด้วย มันจะเป็นอย่างนั้นมันก็จะเสียปลาร้าบองตัวนี้นะคะ น้ำหนักอยู่ที่300กรัมนะคะ ดูซิว่า ราคาเท่าไหร่ แซบอินเตอร์มหาสารคามนะคะ300กรัมนะคะ105โครนทุกคน อ่ะ คูณตัวเลขกลมๆ3บาท1โครนแลกเงินไทยได้3บาท ปลาร้ากระปุกเนี้ย300กว่าบาทนะทุกคน เออ คือถ้าเราคิดเป็นเงินไทยมันก็แพง คิดเป็นเงินสวีดิชก็แพงค่ะ คนสวีเดนเขาไม่ซื้อกินนะ ถ้าสมมติว่าเป็นอาหารเขาแล้วราคากระปุกเล็กๆเป็นร้อยเนี่ยเขาไม่กิน เพราะตอนนี้ข้าวของมันแพงมากทุกคนเวลาจะกินอะไรเขาก็ต้องคิดแต่เราคิดอย่างเราซื้อเนี่ย105โครนเราไม่ได้กินหมดวันสองวัน คือมันกินได้นานนะคะ เพราะน้ำพริกมันกินเยอะไม่ได้ กินเยอะมันเผ็ดแล้วมันปวดท้องใช่ไหมเราก็ต้องประหยัดกินทุกคน อาจจะไม่ต้องประหยัดกินหรอกแต่มันกินได้ไม่เยอะมันก็จะกินได้นานๆหน่อยเพราะฉะนั้นถ้าเราคิด105โครนอ่ะ มันก็คุ้มเพราะเรากินได้นานนะคะ ไม่ต้องคิดเยอะ เพราะฉะนั้นโอเค วันนี้นะคะจ่ายไปที่ร้านเวียดนามนะคะ ร้านเวียดนามร้านแรกนะคะ 488.75อ่ะตีไปซะ489 นะคะ แล้วก็ร้านไส้ง่อนที่ไปซื้อไอ้ของที่ เอามาทำขนมอ่ะนะคะ ที่จะทำขนมเข่งนะคะ ร้านไส้ง่อนหมดไป 150.6 นะคะ วันนี้ นะคะ จ่าย 2 บิลนะคะ 150.6 ร้านไส้ง่อน แล้วก็ร้านเอเชียร้านคนเวียดนามอีกร้านหนึ่งนี่ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันจ่ายอีกวันหนึ่งเพราะว่าไอไปตัดผมก็570นะคะ แล้วไอไป ช้อปปิ้งซื้อชุดเพราะไอจะส่งไปให้แม่นะคะ เพราะว่าแม่ไออ่ะวันคล้ายวันเกิดแม่ตรงกับวันที่ 17 เดือนมกราคมที่ผ่านมานะคะแล้วไอก็จริงๆไอก็โอนเงินไปนะคะ ให้บอกพ่อว่าพาแม่ไปซื้อของกินอร่อยๆมากิน พ่อก็บอกว่าอยากไปกินซุกี้ยากี้นะคะ MK ซุกี้แต่ว่าแม่เขาก็ไม่อยากออกไปไหนเพราะว่าช่วงนี้เขาทำฟันเขากินเยอะไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะทุกคนแม่จะใส่ฟันปลอมอะไรเงี้ย ก็นั่นแหละค่ะก็โอนเงินไปให้แต่ว่าไอก็คิดว่าไออ่ะ จะซื้อยาสีฟันอ่ะส่งไปให้พ่อกับแม่เพราะว่าพ่อเขาชอบยาสีฟัน เซนโซไดที่ผลิตจากสวีเดนเนี่ยจากยุโรปเนี่ยนะคะเขาชอบนะคะเขาบอกว่ารสชาติมันไม่เหมือนกันกับเซนโซไดของประเทศไทยเพราะนั้นไอก็เลยจะซื้อไปให้นะคะจริงๆไอซื้อแล้วแล้วก็ยังไม่ได้ส่งนี่ไอก็ซื้อเสื้อสเวตเตอร์ให้พ่อตัวหนึ่งนะคะ จนมันจะร้อนอยู่แล้วนะยังไม่ได้ส่งไปนะคะ แต่ก็เลยคิดว่าไหนๆก็จะส่งแล้วก็เลยแบบไปซื้อชุดให้แม่อีกนะคะ ชุดหนึ่งนะคะ ทุกคนแล้วก็ได้เสื้อคาร์ดิแกนเล็ก ๆ ให้แม่อีกตัวหนึ่งไม่ได้เล็กมากนะคะเป็นคือแม่เขาจะชอบใส่แบบเสื้อคาร์ดิแกนเสื้อคลุมแบบเวลาเข้าไปหาหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน <laughs> แต่ก็เล่นสีนะวันนี้ซื้อสีสดใสให้แม่เลยนะคะเออนั่นแหละ โอเค ทุกคนจ๋าไอก็มีเรื่องที่จะมาแชร์มาเล่าวันนี้ก็หมดเท่านี้นะคะ แล้วก็รีวิวอาหารก็เนี่ยแหละค่ะนานๆทีจะได้ทำคลิปเล่าสู่กันฟังแบบนี้เนาะ พี่ซูซี่นะคะ ทักมาหลังไมค์นะคะบอกเออน้องไอเป็นจังไหนเนาะมิดซีรี <laughs> ไอขำมากเลย แล้วพี่ซูซี่เขียนคำว่ามิดซีรีอะคำว่าซีรีเนี่ยเพื่อนเขียนเป็นภาษาอังกฤษแบบทับศัพท์อะทุกคนไอหัวเราะอ่านแล้วก็หัวเราะพี่หนูสบายดีอะไรเงี้ยคือถ้าไอช่วงไหนที่ไอทำงานอะทุกคนไอจะไม่ค่อยได้ทำคลิปนะคะ แต่ว่าช่วงวันหยุดของไอไอก็พยายามจะทำคลิปออกไปเพราะฉะนั้นทุกๆ4-5 วันเนี่ยอาจจะมีคลิปสักหนึ่งคลิป แต่ถ้าไอดูแล้วว่าไอไม่มีเวลาไอก็จะส่งไลฟ์แทนก็แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเอิญว่าช่วงนี้มันก็เนี่ยแหละค่ะทุกคนแบบ ช่วงเนี้ยวันหยุดของไอไอต้องเอาเวลาเนี่ย ไปให้คุณปู่กับคุณย่านะคะ ก็เดี๋ยวเดือนกุมภานี้ก็จะเป็นวันคล้ายวันเกิดคุณปู่ครบ 93 ปีเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องลงไปอีกว่าวันคล้ายวันเกิดคุณปู่น่าจะเป็นวันที่ 1 กุมภานี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะทุกคนก็เดี๋ยวคงต้องหาเวลาลงไปอีกเร็วๆนี้นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะค่อนข้างที่จะเขาเรียกอะไรอะเวลาส่วนตัวจริงๆอาจจะไม่ค่อยมีนะคะ แต่อย่างวันนี้ก็เป็นเวลาของไอทั้งวันเลยพี่ขุนนั่งอยู่บ้านทำงานไอก็นั่นแหละค่ะออกไปใช้ชีวิตหลั่นล้าอยู่คนเดียวนะคะ ไปทำอะไรให้ตัวเองนะคะ ทุกคนต้อนรับปีใหม่ต้อนรับตรุษจีนตัดผมนะคะ โอเค ไอก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย I love you.